มันเฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้อง ปลูกผักบ่ว่าหน้าใด โดยเฉพาะหอมบั่วเลยแบบนี้ ปลูกได้ทุกฤดูกาล หลายคนย้านกลัวหน้าฝนปลูกผักบ่ได้ เฮ็ดให้พืชผักเน่าเสียหาย ตอนนี้มิถุนากลางเดือน หน้าฝนชัดๆ แต่เฮาก็สามารถปลูกได้งามแบบนี้ โดยบ่ต้องใส่ยาหรือสารเคมี เฮาใส่จุลินทรีย์ล้วนๆ แล้วก็นำสิ่งที่อยู่รอบโต บ่ว่าจะเป็นขี้เถ้าถ่าน หรือถ่านแตกหรือแกลบหยังต่างๆ มาใส่ในการปลูกผัก สาเหตุที่มันเน่านั่นก็คือ เขาอุ้มน้ำ ดินเขาอุ้มน้ำ ดินเขาบ่ระบายน้ำ ก็คือจั่งเฮาย่างผ่าน้ำเปียกน้ำ แช่น้ำอยู่โดนๆ เป็นฮ่องกงฟุต จั่งใดก็จั่งซั้น ถ้าดินของเฮาบ่ร่วนบ่ระบายน้ำได้ดี มันต้องเน่าแน่นอน แม่นบ่พี่น้อง ดังนั้นเฮาต้องสร้างสภาวะบ้านของเขานั่นก็คือดิน ให้มีความร่วน ให้มีอินทรีย์วัตถุ เข้าอยู่ในดินปลูกให้ได้หลายที่สุด เพื่อเขาสิได้ระบายน้ำระบายอากาศ รากเขากะชอนไชหากินได้ดีขึ้น มันเฮ็ดบ่ยากดอกพี่น้อง ปลูกผักบ่ว่าหน้าใด โดยเฉพาะหอมบั่วเลยแบบนี้ ปลูกได้ทุกฤดูกาล ไม่ต้องอาศัยฤดู ดังนั้น เรียนรู้ไปนำกันเด้อพี่น้อง สามารถเฮ็ดได้งามๆ แบบนี้ โดยบ่ต้องใส่ยาหรือสารเคมีใดๆ ทั้งสิ้นครับ